อัตรสความมัน
ครับ แล้วก็มาชมลีลาการไหว้ครูกันนะครับ
ที่เสียเชนพักยศพัฒนมนะคะที่ให้เกียรติมอบมาลัย กำลังใจให้กับนักมวยคู่นี้ของเรา
รูปร่าง เพชรสลินทรกับเพชรตะวันนะครับ แดงเพชรสลินทรนะครับ น้ำเงินเพชรตะวันนะครับ
ท่านอาจารย์วิทูลต้องล้วงออกมาก่อนถึงจะบอกน้อง
ครับ กำลัง ไหว้ครูนะครับ
และเป็นคู่มวยนะคะ
ครับเพชรสลินทร
ใจด้วยนะคะรวมกับ
มุมแดงนะครับ
ให้แฟนมวยของเราได้ชมมวยกันมันตลอดไม่ว่าจะเป็นที่หัวปู่ก็มันไม่แพ้กัน
ครับ มวยคู่นี้น้ำหนักอยู่ที่25 กิโลกรัมนะครับ
สูสี
ครับน้ำเงินก็ไหว้ครูเสร็จแล้วนะครับ ครับลีลาการไหว้ครูเป็นไงครับ มุมแดงครับ
ตามที่มวย ขออนุญาตนะคะขออภัยด้วยมวยชายนะคะตายเลย
ครูเสร็จแล้วครับกรรมการก็เรียกเข้ามา ฟังกติกานะครับ
ขออภัยด้วยอ่านไปตามที่พิมพ์มานะคะ
เอาครับฟังกติกากันเรียบร้อยแล้วครับ
ไปกับ บัว แต่ถ้าดูมวยแล้วหิวๆอย่าลืมซีลูกชิ้นทอดนะคะมีน้ำเก๊กฮวยสีเหลือง
โอ้มุมแดงจะได้ลอยนิดๆนะครับ
ลูกชิ้นแซ่บอีหลีค่ะ
น้ำเงินจะเสียเปรียบรูป
ขอบคุณด้วยนะคะที่เอามาให้ผู้
ต่ำนิดนะ เตี้ยนะครับ ยกที่หนึ่งเริ่มนะครับ
แซ่บมวยมันๆอีกนะคะ
โอ้น้ำเงินเตะสูงนี่ครับ แดง จดจดจอจ้องจดจดจด จดจ้องกันแดงเตะจอยางครับ แดงจอยางครับน้ำเงินเจาะเหมือนกันครับเตะสูงอีกครับน้ำเงิน แดงจอยางครับ น้ำเงินเตะ ล่างครับ น้ำเงินเตะสูงวิวูด แดงเตะขวาครับ ต่อยขวาเตะขวาครับเตะซ้ายนะครับ ถีบเลยครับ น้ำเงินเตะจอยางแดงจอยางครับ น้ำเงินตีเข่าเวียงไม่ลงตีเข่าครับ น้ำเงินเตะซ้ายสูงครับแดงเตะจอยางครับ รัดกันไว้ครับตีเข่าน้ำเงินตีเข่าไปทิ้งครับ น้ำแดงเตะจอยางครับ น้ำเงินเตะ ชี้โค้งนะครับ พลิก ไม่มีอะไรครับกรอบยังหมดยกที่หนึ่งนะครับให้น้ำกัน สัก1 นาทีนะครับ
กับสนุน้อยสนุน้อยชาแนล
ต่อย 2 นาที
สอง
พัก1 นาทีนะครับ ให้น้ำให้ท่ากันนะครับ
วันนี้เป็นขบวนแห่
ครับให้น้ำให้ท่ากันเรียบร้อยแล้วครับ
ใหญ่ตระการตากว่าทุกปี
ยกที่สองเริ่มครับ ยกที่สองนะครับ แดงเตะวูดครับ แดงจ่อยางล่างน้ำเงินจ่อล่างตีเข่าน้ำเงินตีเข่าครับ กอดกันไม่มีอะไรครับกรรมการแยกออกมาครับ แดงจ่อยางล่างครับแดงจ่อครับ แดงถีบน้ำเงินเตะ ชี้โค้งนะครับชี้โค้งครับ น้ำเงินแดงเตะ จ่อยางน้ำเงินถีบนะครับ แดงเตะ น้ำเงินเตะ แดงเตะวืดครับซ้ายกับขวานะครับโอ้ตีเข่าน้ำเงินตีเข่าครับ ตอนนี้มาทั้งเข่าทั้งเตะนะครับ แดงจ่อยางไว้ครับ น้ำเงินตีเข่าแดงตีเข่าน้ำเงินตีเข่าล้มลงไปครับโอ้น้ำเงินล้ม โอ้ น้ำเงินเตะวืดครับ แดงเย็บ เย็บ เย็บขวานะครับ เตะขวาเตะซ้ายครับแดงน้ำเงินเตะซ้ายขาไว้ตีเข่า เหวี่ยงครับตีเข่าครับแดงตีเข่าครับโอ้ เพชรสลินทรนะครับแดงครับตีเข่า โอ้น้ำเงินเตะสูงวืดครับโดนลงโทษที่ครับ หมดยกที่สองนะครับ ให้น้ำให้ทานก่อนครับ
ไปชูไปแล้วนะคะ
ยกที่สามเริ่มครับ เอาเลยครับ มุมแดงเพชรสลินทรมุมน้ำเงินเพชรตะวันครับเพชรกับเพชรมาตัดกันครับโอ้ แลกแข้งครับเตะโอ้การหูการคอเลยครับ แดงเตะการคอไปครับหนึ่งที เตะจอยางครับ น้ำเงินฟ้าตีเข่าน้ำแดงก็ตีเข่าครับ
บอกแล้วว่าเล่นพริกขี้หนูนะคะ
แดงเตะขวาครับโอ้ฟันศอกครับไม่ถูกครับ ลัดกันครับโอ้โดนไปหนึ่งเข่าครับ น้ำเงินโดนไป เสียเปรียบนิดหน่อยครับโอ้ ทีบครับ อ๋อครับ กอดกันไม่มีอะไรครับกรรมการแยกออกมาครับ เตะซ้ายครับ เพชรตะวันว่าไงครับ เอาไงดีเตะซ้ายครับเพชรตะวัน ลัดไว้ตีเข่าตีเข่าครับโอ้ต้องแลกเข่ากันครับ แดงเตะซ้ายครับแดงเตะซ้ายครับ แดงเตะขวานะเอ้ยเตะซ้ายครับ น้ำเงินก็ ลัด ตีเข่าตีกันไม่ได้กรรมการก็แยกออกมาครับ หมดยกที่สามนะครับให้น้ำพักกันสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับผู้สนับสนุนนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนมวยของเราได้ชมกันไม่นานแป๊บๆรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งจะจัดมวยงานปูมาเมื่อกี้
นะครับ เริ่มครับยก
ก็มาเจอกันอีกแล้ว
ที่สี่นะครับโอ้แดงเตะซ้ายเตะซ้ายสองน้ำเงินตีเข่าขวา น้ำเงินตีเข่าแดงตีเข่าดึงมาตีเข่าครับ ตีเข่าแลกเข่ากันครับแดงตีเข่าแดงตีเข่า เหวี่ยงไม่ล้มน้ำเงินตีเข่า แลกเข่ากันครับ ยกที่สี่เริ่มมาแล้วครับ เตะ ซ้ายตีเข่าขวาตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายขวา โอ้แลกเข่ากันครับโอ้ แดงดึง ถีบไว้ครับ เตะขวาครับแดงเตะขวาซ้ายเตะซ้ายโอ้ พูดผิดอยู่เรื่อยเลยครับ แดงถนัดซ้ายนะครับ แดงเตะซ้ายครับ น้ำเงินลัดครับตีเข่าตีเข่าครับ ได้ไปสองดอกนะครับ น้ำเงินเดินครับ ตีเข่าซ้าย เตะซ้ายครับแดง น้ำเงินเดินใส่ตีเข่าขวาตีเข่าขวาเวียงกรรมการ ไม่มีอะไรกรรมการแยกออกมาครับ ถีบครับเตะซ้ายครับเตะขวาครับแดงเตะซ้ายแดงเตะซ้ายครับ น้ำเงินตีเข่าลัด ตีเข่าตีเข่าขวาตีเข่าขวา แดงตีเข่าซ้ายครับ โอ้ แดงเตะโอ้น้ำเงินยัดไส้เข้าไปครับ แต่ว่าเสียรูปมวยไปครับโอ้แดงเตะหมดยกที่สี่นะครับ ครับหมดยกที่สี่ให้น้ำสักครู่นะครับ
กรรมการอย่าลืมดูนักมวยบนเวที ต่อจากคู่นี้นะ เดี๋ยวรู้กันในยกสุดท้ายยกที่5
ครับ ยกที่ห้านะครับ น้ำเงินเดินนะครับ
ไม่นานเกินรอ
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ต้องเดินอย่างเดียวครับตีเข่าตีเข่าขวากระแทกเข่าขวาเข้าไปทีนึงครับ กรรมการแยกออกมาครับไม่ได้ทำอะไรกันครับ ถีบครับน้ำเงินถีบไว้ แดงแยบไว้ครับ
ชกกันมาก็4 ยก
โอ้
ยกสุดท้าย
น้ำเงินแดงเตะซ้ายสองดอกน้ำเงินตีเข่า น้ำเงินตีเข่าตีเข่า น้ำเงินเดินใส่ครับ ตี ไม่มีอะไรครับกรรมการแยกออกมาครับ น้ำเงินโอ้ถีบแดงถีบขวาเตะซ้ายครับแดงเตะซ้าย แดงตีเข่าน้ำเงินตีเข่า
บอกยัด เดินเข้าหาอย่างเดียว
โอ้ นี่ น้ำเงินเดินใส่อย่างเดียวครับ เดิน แดงตีซ้าย น้ำเงินตีขวาแดงตีซ้ายโอ้ลื่นครับน้ำครับ โอ้ หยุดครับ กรรมการแยกออกมาครับ ยกสุดท้ายแล้วน้ำเงินไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับลุยอย่างเดียวครับ น้ำเงินตีแดงตีหมดยกสุดท้ายครับ ขอโทษขออภัยกันครับ ตอนนี้ก็ดูที่กรรมการครับ ให้คะแนนฝ่ายไหนครับ จะสู้มือฝ่ายไหนครับ โอ้ ไปที่แดงนะครับเพชรสลินทรนะครับ ก็ชนะคะแนนไปครับ